จังหวัดหนองคาย นรข.จับยาบ้า หนึ่งแสนสองหมื่น เม็ด เคตามีน หนึ่ง กิโลกรัม ผู้ต้องหาอ้างรับจ้างขน หนึ่งหมื่น บาท หน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขง หรือ นรข.หน่วยเรือพลพิสัย นรข.เขตหนองคาย ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง จับกุมผู้ต้องหาหนึ่งราย พร้อมของกลางยาบ้า หนึ่งแสนสองหมื่นสามสิบ เม็ด และเคตามีน หนึ่ง กิโลกรัม บริเวณริมแม่น้ำโขง หน้าโรงเรียนบ้านพวก ตำบลบ้านเดื่อ อำเภอเมืองหนองคาย วันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่หน่วยเรือพลพิสัย อำเภอพลพิสัย จังหวัดหนองคาย นายไพฑูรย์มหาชื่นใจ รองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย พร้อมผู้แทนหน่วยงานความมั่นคง ศุลกากร ตำรวจ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมแถลงข่าวการจับกุม นายพิชัย อายุ สามสิบสาม ปี ชาวตำบลวัดธาตุ อำเภอเมืองหนองคาย การจับกุมสืบเนื่องจากเมื่อวันที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลาประมาณ สิบสาม นาฬิกา พลเรือตรีณรงค์ เอมดี ผู้บัญชาการหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขง ได้รับแจ้งจากสายข่าวว่าจะมีการลักลอบลำเลียงยาเสพติดบริเวณริมแม่น้ำโขง พื้นที่ตำบลบ้านเดื่อ อำเภอเมืองหนองคาย จังหวัดหนองคาย จึงมอบหมายให้นาวาเอกวิสิทธิพงษ์เจริญวิชยเดช ผู้บังคับการหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขงเขตหนองคาย จัดชุดเฝ้าตรวจพื้นที่บริเวณดังกล่าว ต่อมาเวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกายี่สิบนาที เจ้าหน้าที่ตรวจพบเรือกีบเพลายาวต้องสงสัย มีบุคคลสองคน ล่องมาตามลำน้ำโขงก่อนเข้าจอดริมฝั่ง จากนั้นมีชายต้องสงสัยหนึ่งคน อุ้มวัตถุขึ้นจากริมแม่น้ำโขง มุ่งหน้าไปยังรถจักรยานยนต์ที่จอดอยู่ใกล้จุดเกิดเหตุ ขณะที่เรือได้แล่นหนีออกไป เจ้าหน้าที่จึงแสดงตัวเข้าตรวจค้นและควบคุมตัวไว้ได้ จากการตรวจค้นพบยาบ้าและเคตามีนซุกซ่อนอยู่ภายในกระเป๋าหนัง รวมทั้งพบยาบ้าอีก สามสิบ เม็ดในตัวผู้ต้องหา รวมของกลางทั้งหมดเป็นยาบ้า หนึ่งแสนสองหมื่นสามสิบ เม็ด และเคตามีน หนึ่ง กิโลกรัม ในเบื้องต้นผู้ต้องหาให้การรับสารภาพว่าได้รับจ้างจากชาวลาวให้ลำเลียงยาเสพติดไปส่งตามจุดนัดหมาย โดยจะได้รับเงินค่าจ้าง หนึ่งหมื่น บาท แต่ถูกจับกุมเสียก่อน เจ้าหน้าที่จึงได้นำตัวผู้ต้องหาพร้อมของกลางส่งพนักงานสอบสวน สถานีตำรวจภูธรบ้านเดื่อ ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป